ขอให้พวกเรา ได้พิจารณากันว่า ดิน ว่าสกปรกโสโครก ดินก็ยังทำให้ ต้นไม้เติบโตได้ ฉันใดก็ฉันนั้น คำพูดสกปรก ของคนบางคน ก็ทำให้ปัญญา ของคนบางคนเจริญได้ฉันนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้เราจงใคร่ครวญ พิจารณา ดูคนบางคน ที่เราเห็นแล้ว เขาประพฤติชั่ว ไม่ทำดี เราก็เอาคนเหล่านั้นแหละมาเป็นครูของเรา เมื่อเราเอาคนเหล่านั้น มาเป็นครูของเรา เราจะได้ไม่กระทำความชั่วให้เกิดขึ้น ในดวงใจของพวกเรา ในเมื่อพวกเราทุกคน เป็นสัตว์ผู้ประเสริฐ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีปัญญา เมื่อเราทุกคนมีปัญญาดุจแสงสว่าง แต่ปัญญาจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องอาศัยสติ ถ้าจะอุปมาอุปไมย ให้พวกเราทั้งหลาย ได้เข้าใจว่า ตัวสตินั้น เปรียบประดุจดัง เราจุดเทียนขึ้น เมื่อเราจุดเทียนขึ้น ไส้ของเทียนนั้น ก็เกิดเป็นเปลวไฟ เมื่อเกิดเป็นเปลวไฟแล้ว ความสว่างก็เกิดขึ้น ตรงนี้แหละคำว่าความสว่าง คือปัญญา ถ้าปัญญาเกิดขึ้น พวกเราทุกคน ก็จะเห็นสิ่งที่ ปัญญาหรือว่าแสงสว่างนั้น จะสว่างมากหรือสว่างน้อย ก็ขอให้มันสว่างบ้างก็แล้วกัน แม้เพียงหิ่งห้อยก็ยังดี ถึงเราจะไม่สว่าง เหมือนดวงพระอาทิตย์ แต่มันยังมีปัญญาบ้าง ก็ยังนับว่า เรานั้นยังเป็นผู้ประเสริฐ ขอให้เราจงพิจารณาใคร่ครวญและไตร่ตรอง ถึงการเกิดเป็นมนุษย์ ลองถามตัวเราเองว่า เราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาเพื่อสนองกิเลสตัวเอง หรือเราเกิดมา เพื่อจะละกิเลสภายในจิตใจของเรา ออกไปให้หมด ดูตัวอย่าง แห่งพระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย พระอริยเจ้าเหล่านั้น ปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น แต่เราลองถามเราว่า ทุกวันนี้ เราสร้างบารมี ให้กับตัวเราเองนั้น ได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าการสร้างบารมีนั้น แต่ละคนอาจไม่เท่ากัน แต่ก็อยากให้ทุกคนที่ได้ฟังธรรมะ ได้ประพฤติได้ปฏิบัติบ้าง เพื่อเป็นการเจริญ แห่งปัญญา และเป็นการเจริญในการสร้างสะสมคุณงามความดี สร้างบารมีเข้าไว้ แม้ว่าภพชาตินี้ เรายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน แต่ถ้าพวกเราทุกคน มันสร้างบารมีเอาไว้ คงต้องมีสักภพสักชาติหนึ่ง ที่จะทำให้พวกเรานั้นเข้าถึงพระนิพพานกันได้หมดทุกคน